ได้ไปสามคะแนนนะครับสำหรับทีมลูกตาลเมืองเพชร
เรามาดูกันนะครับว่าเขาจะหยิบกี่ก้อนนะครับที่จะไปวางในรอบแรกนะครับ
โอ้โหทีเดียวสามเลยนะครับ
โอ้โหสามก้อนนะครับตอนนี้ยกได้แล้วนะครับ
ไปแล้วครับตอนนี้ กำลังจะวางครับ
จะวางได้หรือเปล่าครับตอนนี้
เอาครับเล็งครับ วางลงไปแล้วครับตอนนี้ ปึ๊บ
มีดันหน่อยนึงนะครับ
มีกระแทกนิดนึงครับ
ครับผม
โอ้โห
กรรมการดูอย่างใกล้ชิดเลยนะครับตอนนี้
ไม่ จังหวะถอยใช้ได้ครับ นี่แล้วก็ดันครับ เป็นไงครับนิ่มครับเป็นไงนิ่มครับจังหวะ
นิ่มมากเลยนะครับ ได้ครับเอาครับได้สองครับสามครับโอ้โห
โอ้ ได้สามแล้วครับโอ้โห
ได้แล้วสามครับสีแดงกรรมการก็ทำการตรวจเช็คครับ จะเอาอีกครับไม่พอครับจะเอาอีกครับ
จะเอาอีกสามใช่ไหมครับ
อีกสามครับอีกชั้นหนึ่งครับ
จะเอา สามครับ
แหมถ้าเวลาพอนี่วางได้ถึงลูกบอลเลยไหมครับ
ได้ถึง
สำหรับลูกตาลเมืองเพชรนะครับ เอ บี ยู ก็ต้องมีชื่อนี้นะครับทุกๆปีนะครับ ครับเข้าร่วมแข่งขันนะครับ
ถือว่ามาทุกปีใช่ไหมครับ
ทุกปีครับ
ทุกปี
หมดเวลาครับ
หมดเวลาเรามาดูตัวกลางนะครับ
เวลาครับ ไปแล้วครับนี่ครับ
ไปแล้วครับไม่ฟังไม่รอครับขอ
ไปแล้วครับ
ขอรีทายครับ
รีไทาย เอาแล้วครับ
Retry.
โอ้โห
ไปแล้วครับแม่มันหันมาทางนี้ครับ
ไปแล้วครับ หันมาทางนี้
มันเขาจะมีเทคนิคนะครับ
อ๋อ
หมุนครับ
โอ้โห
หมุนครับ
มันโอ้โห
โอ้
นิ่มนวลนะครับถือว่านิ่มนวล
นิ่มนวลนะครับถือว่าใช้ได้ครับ
อ่ะ
การแท็กเส้นใช่ไหมครับ
ไว้วางใจได้ครับตัวนี้
ค่อยจะไปพร้อมกันไหม จะเข้าไปก่อนแล้วไม่รอแล้วครับ
โอ้โห โอ้โหเป็นไงครับ ขอรีทายครับแม่มันติดนิดเดียวครับ
นิดเดียวนะครับ
โอ้
โอ้โห มีแขนดันมาครับอันนี้เอาไว้แม่มันติด
มีแขนดันโอ้โห ติดแขน
Retry. มันติดตรงแขนเนี่ยผมว่า
ติดตรงแขนนิดนึงนะครับ
ตรงแขน แต่ทีมนี้ดูความสามัคคีนะครับระหว่างทั้ง
อ่ะ อ๋อตอนนี้สองแล้วสองตัว
ทั้งสองตัวเลยนะครับ
ของคุณทั้งสองตัวนะครับ
เอาละครับมีแขนดันออกมาครับโอ้โห
อ๋อ มันดัน
มันดัน
ดันให้ถอยหลังนี่เอง